กิจวัตรประจำวันแปลว่าอะไรคะกิจวัตร ประจำวัน กิจวัตรคือสิ่งที่ต้องทำประจำวันคือทุกวัน วัตถุประสงค์ของฐานนี้ก็เพื่อ ชะลอ เพื่อชะลอให้เขายังคงความสามารถเดิม หรือคงความสามารถที่ยังหลงเหลืออยู่ ให้ได้มากที่สุดเพื่อลดการพึ่งพิงพึ่งพาผู้ดูแล กิจวัตรประจำวันเนี่ยมันจะต้องผ่านการ ลองผิดลองถูกจนกว่ามันจะลงล็อกลงตัวว่า เออ ตื่นนอนเวลาไหนนะ ตื่นนอนแล้ว อาบน้ำเวลาไหนนะ ที่ต้องทำทุกวัน พอได้ตารางที่มันลงตัวลงล็อกแล้วทำเป็นตารางกิจวัตรประจำวัน ลงเวลาแล้วเอาไปติดไว้ที่ ตรงที่เห็นง่ายๆค่ะในสิ่งที่เขาแสดงออกมันมันคือธรรมชาติของของโรคของเขาเขาไม่ได้แกล้งนะคะ บางคนถ้าไม่เข้าใจมัวไปยึดติดก็จะก็จะเครียด ผู้ดูแลก็จะเครียดเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลต้องหาเวลา หาเวลาฮิวใจตัวเองด้วยนะคะ ผู้ดูแลอาจจะเจ็ดวัน อาจจะเป็น full time สักหกวัน อีกหนึ่งวันไปช้อปปิ้ง ไปทำอะไรที่ชอบดูหนังเลย เต้นลีลาศเลยร้องคาราโอเกะแล้วก็ไปไปชาร์จแบตกระดุม เราก็อาจจะฝึกอันนี้กระดุมเนี่ยหาซื้อได้ตามสำเพ็งตามอะไรเลยนะคะ เยอะแยะ แบบนี้มันเป็นกระดุมอันใหญ่ เรามาฝึกอันใหญ่ก่อน ฝึกให้มันคุ้นชินอ่าฝึกให้มันคุ้นชิน คุ้นมือว่านี่นะ ติดกระดุมคือติดแบบนี้นะอ่า ไหนอ่ะทำให้ดู นี่กระดุมนะอ่าลองจับดูอีกข้างซิมีรูใช่ไหมอ่ามีรูอ่าติดอย่างนี้นะอ่าสอดสอดสอดอย่างนี้นะอ่าสอดเข้าไปในรู อ่าแล้วก็ดึงดึงดึงอ่าโอเคเก่งมากอ่าสอดได้แล้วเก่งมากอย่างนี้เลยนะคะอ่ะ พอใส่ได้แล้วถอดทีนี้ถอดถอดยังไงอ่าจับดูนะอ่ะทำอย่างนี้นะ อ่าทำอย่างนี้ ฝึกฝึกอย่างนี้บางคน เหมือนที่บอก ทำ ทำเป็นตัวอย่างให้บางคนไม่เข้าใจ แต่ทำเป็นตัวอย่างเนี่ยทำให้ดูเนี่ยทำตามได้นะคะก็คือทำ ทำทำได้อะอย่างเช่นยกมือยกข้างไหนอ่ะยกได้ อันนี้ทำแบบไหนทำได้อ่าฝึกติดกระดุมอ่า ไหนลองจับดูซิอ่ากระดุมถ้าติดเม็ดแรกผิดเนี่ยเป็นยังไงคะชีวิตเปลี่ยนไหมเออหมดเลยอ่ะจับดูที่ข้างบนข้างบนมีรูไหมมีรูอ่าอ่ะลองลองเสียบดูซิอุ้ยได้ได้ได้ไหมได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะไอตัวบนเนี่ย
ช่างมันช่างมัน
เออ ถ้าไม่ได้เพราะว่ามันติดยากขนาดเราเรายังติดยังยังติดยากเลยเนาะอ่ะลองไล่มาดูซิเม็ดเม็ดแรกถูกนะถูกถูกถูกอ่ะถูกโอเคอ่ะไปไปเม็ดต่อไปอ่ะทำอย่างนี้นะอ่ะเม็ดต่อไป อ่ะตอนอ่ะเม็ดที่สองแล้วนะกี่กี่เม็ดแล้วสองอ่ะไล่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 มาต่อไปตรงเม็ดที่สามแล้วนะ อ่า เสียบอย่างนี้นะคะก็พาพาเขาติดแต่ถ้าสมมุติว่า เริ่ม ทำไม่ได้ เราก็ต้องต้องช่วยเราต้องประเมินให้ได้ว่าความสามารถเขาอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
อ๋อที่คนส่วนใหญ่คือพอนั่นเปลี่ยนเป็น สวมเสื้อยืดแทน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมก็เลยไม่ต้องติดสวมเสื้อยืดแทนอย่างเงี้ย
เอ่อเขาเขาเขาจะใช้วิธีการที่ว่าให้เลือกเครื่องแต่งกายที่ใส่ได้ง่าย
ง่ายที่สุดเลยสบายอย่างเงี้ย
ที่ใส่ได้ง่ายและก็สะดวก
มันก็เลยไม่ได้ฝึก
แล้วก็ ได้ได้ก็แล้วก็สบาย
มันก็เลยไม่ได้ฝึก
นะคะ มันมันมันก็จะดีไปอีกแบบแต่ ไอความสามารถที่เขายังติดกระดุม
มันก็หายไปเลย
มันก็จะหายนะคะเราก็ฝึกเราก็เลยซื้อแบบนี้มาให้ฝึกค่ะ ฝึกเพื่อให้เขาคงคงอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่งตัวก็เหมือนที่บอกแต่งตัวให้เขาเลือกให้เขามีสิทธิ์ที่จะเลือก
อยากใส่ชุดอะไร
ปัญหา ของหลายๆคนเยอะๆเลยคือใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆถ้าชอบเอ่อใส่เดิมๆซ้ำๆควรมีชุดเดิมๆซ้ำๆหลายชุด หลายชุดนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเลือกทั้งราว เวลาเลือกหยิบมาให้เขาเลือก ช้อยให้น้อยที่สุด ช้อยให้น้อยที่สุด อย่างมากสองถึงสามตัวเลือก ให้ให้เขาเลือกนะคะ
ทำไมอะคะ
ก็อาจจะเป็นชุดเพราะถ้าเยอะเขาเลือกไม่ได้เขาเลือกไม่ถูกค่ะ แต่ถ้ามีน้อยๆเนี่ยเขาจะเลือกถูกหรือแม้แต่เวลาเราถามถามเขาให้ถามคำถามง่ายๆคำถามปลายปิดเราจะไม่ถามว่าคุณอยากกินอะไร ให้ช้อยค่ะ
ยกตัวอย่างไปเลย
ใช่ค่ะแต่ให้เลือกตัวเลือกแค่แค่สองแปรงฟันเนี่ยสามารถที่จะทำให้ดู อ่าทำให้ดูทำเป็นคู่พาเขาทำถ้าทำคนเดียว ทำคนเดียวไม่อยากทำใช่ไหมคะ
เจอกันสามเหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
อ่า ต้องทำต้องทำให้ดูนะคะอ่าแปรงฟันอ่าแปรงแบบนี้นะ อ่าแปรงขึ้นแปรงลงแปรงขึ้นแปรงลง ทีละ ไปให้มันครบ อ่าข้างหน้า ข้างหน้าก่อนใช่ไหมคะอ้าวครบหรือยังไปเรื่อยๆครบหรือยัง อ่ะครบแล้วใช่ไหมต่อไป ด้านไหนด้านไหนข้างในอ่าเมื่อครบแล้วใช่ไหมอ่ะไปด้านในด้านในครบแล้วตรงไหนอีกตรงไหนอีกอ่ะอย่าลืมฟันฟันกลาง
ค่ะ
อ่าฟันฟันฟัน แล้วสุดท้ายคือลิ้นอ่า พาเขาทำนะพาพาเขาทำเขาจะทำกับเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางบางแล้วทีนี้สมมุติสมมุติว่าถ้าเขา ทำได้ไม่ดี อาจจะแบบอยู่อย่างนี้เนาะ อยู่อย่างนี้จับมือ จับมือเขา เพราะความสามารถเขายังได้อยู่ แต่แต่ไปไม่เป็นอ่ะ ก็จะไปทางไหนจับมือแล้วก็พา พาทำอ่ะตรงตรงนี้หน่อยจับมือ